สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้จะออกเลาะอีกแล้วค่ะ จะออกเที่ยวค่ะ ออกหาซื้อของกิน ไม่รู้ว่าจะได้อะไรก็ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ ว่ายายหน่อยจะไปหา หาเห็ด หาซื้อเห็ด แถวมหาชัยนะคะ พระเอกรออยู่ พระเอกสตาร์ทรถรอละ อือหือ ไป
เวลาคนบอกว่า
เดี๋ยวจะไปตลาดมหาชัยเนาะ
เราควรทำตัวให้สมวัย
อาหารอีสานเยอะนะ เดี๋ยว จะไปดูเห็ดว่ามีเห็ดอะไรมั่ง
อะไรก็หยุดเราไม่ได้
ตอบโจทย์ทุกด้านการใช้ชีวิต สตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์ผ่านแอป Ford Pass หน้าจอสัมผัส สิบสอง นิ้ว
เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะคะ
Ford Ranger Wildtrak Generation ใหม่
ถึงตลาดจะดูว่ามีอะไรมั่ง
กล้าทำสิ่งใหม่
ถึงแล้วค่ะ ตลาดมหาชัย เดี๋ยวเราไปดูว่ามีตลาดนัด อาหารอีสานนะคะ ป่ะหัวหน้านำทาง โอ้แล้วจะลงได้ไหมเนี่ย ถึงแล้วค่ะ ตลาดลาว
อะไรมากตอนนี้เรามาลาวนะครับ
แถวมหาชัย ของกินเยอะแยะเลย อันนี้มันเป็นเป็ดไอ้นี่นั่นน่ะ เป็ดเหมือนเป็ดบ้านบ้านเราอ่ะ
แม่ค้าโลเท่าไหร่เนี่ย
อ่าอันไหน เห็ดเปิงโลสามร้อยจ้า
เห็ด
สองร้อยเลยเหรอ
สองห้าก็แล้วกัน
สองห้า
จ้า
เอาหมดนี่สองไม่ได้เหรอเหมาหมดแล้วเนี่ย
โอเค โอเค
สองร้อยเนาะ
จ้า
อ้าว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  หมดแล้วไม่ต้องไปเรียก <laughs> นี่ก็มีข้างหลังเห็นแล้ว
อันนี้ของโปรดลุงประสานค่ะ เจอแล้ว
ข้างหลังก็เจอแล้วนั่นมีเท่าไหร่ก็เอาหมด
เดี๋ยว กิโลให้ตรงนี้ได้ไหมคะเด้อ
จ้า
เพราะว่าลูกค้าเคยซื้อเจ้าอื่นหรอกว่า กิโลนึงมีแค่เก้าขีดแปดขีด <laughs> ค่ะ
ของแพงก็ ของแพง ของแพงก็เป็นเป็ดก็เป็ดโลละร้อยยี่สิบจ้าของแพงก็เป็นแต่เฮ็ดเป็นดอก
เป็ดบ่เอาพอ
ไม่เอาเหรอ
กินเห็ดอย่างเดียว โอ้โห ตลาดมหาชัยค่ะ มาเลยนะทุกคน ของกินเยอะแยะแล้วไม่แพงมาก
ถึงสองโลเลย
เออบ่ถึงก็ดี
ได้โลเก้าขีดให้สองโลรถเนี้ย
บ่ เอา
รถไหนก็รอดได้ตัวไม่ค่านี่
เท่าไหร่เนี่ย
ถ้าสองโลก็สี่ร้อยมันเหลืออยู่ ยี่สิบบาทให้ให้ให้รถเนี้ย
อัน
อ้าว
ขอบคุณค่ะแม่นตามคน
แม่ค้า เจ้าต้องแถมอันนี้ควายเนี่ย
เอาตู้ก็ได้ตัว
เออ
เออไปอีตูกับพักติ้ว
ก็เป็นยัง เขาจะมาซื้อน้ำกัน
เออ
โอเค
โอ้แม่ค้าก็ใจดีเว้ย
นี่จ้า
ครับ
ต่างคนต่างขอกัน
อืม
อืม
อันนี้ส้นอัน ปลาล่า หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พักกันจองค่ะนี่
เอาหนังท้องเลยหรอวะ
อันนี้ปลาบึกครับ
มันจะเปรี้ยวๆหน่อยแต่มันกำลังดี
โลอะไรไหมค่ะ
เอาหาซีจ้าเลือกเลยค่ะ
เลือกเลยเนาะ
เอาโลหนึ่งเอาอ่อนๆหนึ่ง
เอาโลหนึ่ง
เลือกเลยจ้า
เอาอายลุงประสานเลือกให้หน่อย ตากล้องเลือกไม่ได้
แบบไหนไม่รู้แล้วมันต้องแบบอ่อนๆนะ
อ่อนๆอ่อนๆ
ค่ะรับประกันเลยค่ะ
อ่อนทุกลูกเลยใช่ไหม
เอาเขียวๆจังหน่อย
โอ้ยยังไม่เสีย
นี่นี่
ผมเลือกจะ ตัดลูกใหญ่แล้วนั่นน่ะ
เออเออนั่นแหละโอ้โห เอาเลือกไป
ให้ดูเลยจ้า
นั่นแหละ
เอาไปตำนั่น
นี่นี่นี่อีกอันนึง เออ พอละมั่งโลนึง โอ้ยอันนั้นไม่เอาลูกเนี่ยเออ
อืม
ได้แล้วแหละ โทรศัพท์พ่อนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวหวานไหมคะ
โอ้ยมีแต่แนวเป็นตาแสบเมืองพอนะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เท่าด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ยังหน่อยคือสิบกล้ากินหรอกเท่าอัน อันนี้ก็หวก
เออโทรรบกวนอยู่ด้วยพวกแบบคอเซ็นเตอร์เนี่ยงานครับ ผมไม่เอาครับครับ
เหมาอีกรอบนึง สองร้อยบาท
มันหากินยากเนาะหาอีสาน
มาเด้อมาเด้อเฮาบ่ได้เมื่อบ้านเฮาก็มาซื้อมาหาใช้เด้อค่ะ เดี๋ยวไม่ยังหน่อยสิพาเบิง
อืมชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวพ่ออันนี้อยู่เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อนผักกระแยง นี่ผักกระแยง
ครับโอนได้ป่ะเนี่ย โอนโอนได้ไหมบัญชีได้ไหม อืม ดีเลย
ซื้อผัก ซื้อผักไปหนึ่งอันนี้ก็ผักเพชร บ้านเฮาเอิ้นผักอีหยังก็ผักขาดเนาะ แม่ค่ะจะบ่แถมใบบักขามไม่ค่อยเนี่ยบอก
อ่ะอะไรล่ะ ขอเลขบัญชีหน่อย
<laughs>
ของธกสค่ะ
อ่า
ของธกส
ได้ละ
โอนโอน
น่าจะพอแล้วล่ะ
โอนเลยเนาะ
ประมาณสามสี่โลละ โอ้โห นี่ค่ะ
ธนาคาร
เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ จะมีวันอาทิตย์ค่ะ ตลาดมหาชัย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆ หรือว่าอยู่แถบแถวบางแคก็มาได้ ยายหน่อยอยู่บางแค ยายหน่อยก็มาค่ะ เดี๋ยวได้ของกินแล้วเดี๋ยวจะไปทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามค่ะ เอาพริกแม่ค่ะ เอาพริกให้ถุงหนึ่งเออ
ยี่สิบบาทเหรอ
อ่า ไปละค่ะได้ของเต็มแล้ว เดี๋ยวสิมาใหม่ โอกาสหน้าสิมาหาใหม่
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมเนื้อฝากด้วยนะ
กลับแล้วทีนี้ได้ของเต็มเลย เออ มาสรุปหน่อยสิว่าได้อะไรมั่ง
เผ็ด
ได้เห็ด
เผ็ด จีน
อันนี้เนื้อ
ปลาบึกยักษ์
แล้วก็ปลาบึก โอ้ได้หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราไปแกงกินกันอร่อยอร่อยเนาะบายกลับบ้านเลยจ้า มาละค่ะ มาหอดละ มึงได้เสียพี่ให้น้องมึงได้ โลละสามร้อยบาท ต่อได้สองร้อยเมามาหมดเลยค่ะ แล้วก็สิได้ เดี๋ยวเราสิมาแกงให้พี่ให้น้องมึง อันนี้ก็ลิ้น ลิ้น ลิ้นวัว สิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวแกงใส่พริก ใส่พริกอัน เล่าวบ้านเฮาเนาะ มีผักติ้ว อันนี้แม่ค้าเพิ่นแถมมา เมื่อนี้ย่ายหน่อยสิแกง เห็ดตับเต่าค่ะ เห็ดผึ่งบ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ่ง ทางอุบลเอิ้นเห็ดเห็ดผึ่งท่ามค่ะ เดี๋ยวตอนแกงจังเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือล้างเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกงเนาะ แกงอีสาน เครื่องแกงไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมี หอมแดง แล้วก็ตะไคร้พริก แค่นี้ค่ะ แล้วก็เราจะใส่ ลูกโดด ใบแมงลัก ใบผักติ้ว ใบมะขาม มันจะมีเปรี้ยวนิดๆนะคะ เดี๋ยวเย็นหน่อยจะแกงให้อร่อยเลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันเลยเนาะ อ่ะ เรามาทำการ ตำพริกเนาะค่ะ โอ้ยกระดนกระดอน หม้อใหญ่เลยค่ะมันนี่ โอ้โห สองกิโลใหญ่หน่อยแกงหมดเลย เนี่ยหม้อใหญ่ๆ เครื่องแกงอาหารอีสานเนี่ยจะไม่เยอะค่ะ มันเป็นแกงเปิดไม่ใช่แกงกะทิ เดี๋ยวไว้ดูตอนแกงเนาะเนี่ยโขกโขกเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เนี่ยแล้วก็ต้มน้ำ จะไม่ต้มน้ำทิ้งนะคะแต่ว่าเราต้มนานๆเพราะว่า เห็ดเนี่ยต้องให้สุก สุกแบบนานๆเลย ไม่งั้นจะเมากินแล้วเมา ห่วย โอ้ยอย่าบอกนะว่าแก๊สเบิด ไม่หมด ต้ม ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็สิทำการแกง เพราะว่า เครื่องเราเตรียมไว้แล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้ ต้ม ก็สิใส่น้ำปลาร้า บ่มีหยังหลายค่ะอาหารอีสานนี่ก็คือสิแบบ ง่ายๆ แต่อร่อยสำหรับคนชอบเนาะ นี่ก็คือ ใบแมงลักผักติ้วใบแมงลักนี่หอมผักติ้วนี่จะเปรี้ยว ใบมะขามใส่ได้ปลาร้า ผงเสริมความสวยความงามแค่นั้นจบ นี่เราจะตั้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมันเดือดได้เดี๋ยวยี่หน่อยจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง นี่ค่ะหลังจากหม้อเดือดละ เราก็สิใส่ปลาร้าลงไปก่อนเนาะ อันนี้ปลาร้ายายหน่อยเฮ็ดเองเนาะค่ะ เป็นปลาขาว ใส่ลงไปเลย ใส่เป็นโตๆเลยค่ะแต่ ใส่เครื่องกรองเอา ต้มไปอีกหน่อยนึง อันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวยายหน่อยจะให้เบิ่งเนาะ อือหือพี่น้องไอ้เบิ่งสิเด้อเบิ่งเสียวเลยเนาะ ฝน ฝนบุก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 เลย ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกที่เราตำไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมด เร่งไฟได้ทีนี้ ค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ลูกโดดลงไป นี่ใส่ลูกโดดลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วย ใบมะขามกับผักติ้ว อื้อหือ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงเสริมความสวยความงามของยายหน่อย สุดท้ายก็คือ ใบแมงลักค่ะ อื้อหือ มาเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินกันเลย มามานี่หอดเวลากินแล้วกว่าสิได้กิน
ลาบ ลาบ ลาบจีนมาก็แลกก็ไม่เอา
อร่อยเหรอ
อืม ใช่ได้
ลุงภาษาเขาบอกว่าอร่อย เอาลาบจีนมาแลกกับมายอม คำแรกแห้งมัน อือหือ เอาข้าวมัน มันจะเคี้ยวกรุบๆเนาะ เว้ยจะเป็นไงความหน่อย
โอ้ยายได้ขายบ้านจริง
ไปที่ตลาดมหาชัย เยอะแยะเลย
คนนั้นก็บอกว่าไงไม่ขายอ่ะ
มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาเขาก็บอกสามร้อยเหมือนกันเราต่อ เขาลดให้สองร้อยห้าสิบ แต่เราไม่เอาเราจะเอาสองร้อย เขาก็เลยไม่ขายให้
ดูแค่มีแค่สามเจ้า
อืม ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า หิว หิวข้าวมาก แต่มันอร่อยดีนะ มันจะ มันจะรสชาติ พอเราแกงแกงอีสานแกงเปิดเนี่ย มันก็จะ มีใส่ใส่ผักติ้วเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
แต่พริกมันไม่ไหวมันร้อนคอมากเลย
มีลูกโดดด้วย อืม อืม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ ให้ลุงประสานกินให้ดู แล้วก็บอกว่าคำสุดท้ายมีแฟนสวยลองลองเอาคำเดียวคำเดียว เป้งๆซดซดก่อน คำใหญ่ๆก่อนกินต้องบอกว่า <laughs>
คำสุดท้าย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ